หกสิบห้าล้านโลแล้วเนี่ย
ไอตัวนี้ได้เบียร์
คนละขวดมา
พี่พูดเองนะ
พี่พูดอย่างงี้เมียผมรอเลยนะ ไอเราไม่กินเบียร์หรอกเมียผมมันกินเป็นลำยองเลย
พี่พูดเองนะ พวกหนูสอง
ไปไปยืนน้ำลายไหลตรงนู้นไปลูก
ใจเย็นด้วย
พี่หนูพวกหนูสองได้ไม่กี่
อุ้ยเป็นวุ้นเหรอ อุ้ยได้เบียร์วุ้นน้อง
มันไม่ใช่วุ้นแล้วมันแข็งแล้วนะ ข้างใต้มันแข็งอะเนี่ยตรงเนี้ย
ตีทำเบ็ดเลยก็ได้ ตกได้เลย ตีไปทางซ้ายเลย
ที่ลากหัวปลาเข้า น่าจะหลายรอบอ่ะตรงนั้น
ยังไม่เห็นตัวเลย ใหญ่ โอ้ยสี่สิบเลยพี่ สี่สิบโลเลยเหรอ
เป็นวุ้นจริงแต่ว่ามันแข็ง
มันดูว่ายชิวอยู่เลย
เราไม่ชิวแล้วอ่ะ
เออมันดูว่ายชิวอ่ะ
หรือว่ามันเป็นมันแข็งอย่างเงี้ยมันกินไม่ได้
ออกอย่างเดียวเลยปลา
เออ ปกติปลาใหญ่ที่มึงเลยวัดก็ดึงนานๆแบบนี้ปะ
ของกูร้อยโลอ่ะเจ็ดสิบยืนพื้นอะ
วัดที่ไม่มีครึ่งชั่วโมงเหรอวะ
สามยี่สิบนาทีถ้าเบ็ดกูอะ
เอาเหรอ
ที่บึงสำราญอะ
แก้วปกติแก้วเยติ มีน้ำหมด
ล้าเลยดิ ได้เบ็ดปีเฉยเลย มึงวัดขึ้นมาหรือพี่เขาวัดขึ้นมา
มันเกี่ยวคอมของพี่มา แล้วก็เกี่ยวของกู
มัน เกี่ยวของมึงมา
เออ
แต่มึงไปเข้ามาพี่เขา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้อนเลยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่งัดหัวให้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาหัวยาง
เหนื่อยเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
อยากเห็นตัวแล้ววะ
เหนื่อยเถอะลูก โหน่ากินคันกูเนาะ
สนุกเลยแหละของมึงอะ
สนุกเลยอะ มึงเยอะหัวน่าจะบินมาเลย
กูน่าจะ กูน่าจะหมดแรงกูว่านะ
เหนื่อยแล้วพี่ พี่อ่ะ
<laughs> เหงื่อโซกแล้วนะ
เออก็แบบที่มอซื้อมาไงแต่มอไม่ติด
อ๋อนี่คือแบบหอยมอสเหรอ
ใช่ใช่พี่
ตัวใหญ่มากเลย
ตอนนี้ไม่ดูเบ็ดเลยแล้ว
ทิ้งเบ็ดไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ต้องให้กำลังใจพี่หน่อย
ขึ้นเยอะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนกูโคตรเหนื่อยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ดูดิตัวใหญ่มาก
อุ้ยเผือกป่ะ
เผือก
อ๋อไม่เผือก
กระชังมึงจะช้อนยังไงวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลากหัวเข้าให้ช้อนหัวยังไงก็ได้ แล้วเอายกยกยกสวิงขึ้นก่อน
เหี้ยตัวใหญ่จัด
ปึ๊บหนึ่งพี่
แต่ว่าถ่ายไปไหนมาตก
ไม่ถ่ายหวย
บอกไอ้คนตกยืนอยู่นี่นี่
แล้วป้ามันดูว่ายชิวมากอะไม่ดิ้นแม่เลย
แต่มันไม่กินของใครเลยวันนี้ น่าจะมาออกแรงตอนนี้แหละ
แล้วมันรู้ด้วยนะว่าต้องกินเบ็ดใครเบ็ดพี่เขาด้วยนะ ใหญ่ที่สุดในบ่อแสงรออยู่
กระโดดลงไปเหรอ
ลึกมาก กระโดดเลยช้อนนะคะ
เราก็ลุกไปกับพี่เขาด้วยเฮ้ย
โอ้โหยี่ดูตัวดิ
เผือกว่าวันนี้หรือ
เข้าไหม
โอ้ยหนักเกินโอ้ยใหญ่เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอ๊ตจับหัวไว้จับเขาเองไว้กูนี่จับหางจับหางขึ้นมา เนี่ยมือกูจับหางไม่หมด
โอ้โห
เอาลุก
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ช่วยช่วยช่วยกันนะ
อิงอิง
โอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่มาก
เหี้ย
พี่ฝากถือเบ็ด
ไม่เผือกเหรอเนี้ย
ไม่เผือกไม่เผือก
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่มากเธอถ่ายรูป